สวัสดีครับแฟนๆกีฬา กีฬา Olympics PARIS'GAMES ที่ฝรั่งเศสเจ้าภาพ 2024 นะครับ จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคม ยาวไปจนถึงวันที่ 11 สิงหาคมครับ มาถึงสัปดาห์ที่ 2 กำลังสนุกตื่นเต้น เพราะมีกีฬาบางประเภทมาถึงรอบรองชนะเลิศ และบางชนิดกีฬาเข้ารอบชิงชนะเลิศ มีรายการแบดมินตันชายเดี่ยว ทีมชาติไทยเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศครับ ชิงเหรียญทอง กุลวุฒิวิวพบเดนมาร์ก ชายเดี่ยว วิวพบวีเอ็กเซลเซล หญิงเดี่ยวแบดมินตัน ทีมเกาหลีใต้พบจีน อย่าลืมติดตามเชียร์ให้กำลังใจแบดมินตันชายเดี่ยว กุลวุฒิน้องวิว ในเวลา 20:40 น.ครับ นอกจากนั้นมีอีกหลายชนิดกีฬาใน Olympics PARIS'GAMES ที่กำลังสนุกตื่นเต้น มีทีมชาติไทยเข้าร่วมแข่งขันกับ 200 กว่าประเทศด้วย กอล์ฟ เรือใบ บางชนิดกีฬาเข้าถึงรอบรองชนะเลิศและชิงชนะเลิศ เทนนิส เทเบิลเทนนิส ยิงปืน กรีฑา มีฟุตบอลชายครับ รอบรองชนะเลิศ ฟุตบอลชายรอบรองชนะเลิศวันนี้โมร็อกโกสเปน และอีกหนึ่งคู่ฝรั่งเศสพบอียิปต์ ส่วนวอลเลย์บอล เป็นรายการวอลเลย์บอลชายรอบ 8 ทีมวันนี้ 14 นาฬิกาสโลวาเนียโปแลนด์นะคู่นี้ก็สนุกสโลวีเนียโปแลนด์นี่ 18 นาฬิกาอิตาลีญี่ปุ่น 22 นาฬิกาฝรั่งเศสเยอรมัน ตี 2ครับ 2 นาฬิกาสหรัฐอเมริกาบราซิล นี่คือโปรแกรมการแข่งขันใน Olympics 2024 ฝรั่งเศสประเภทวอลเลย์บอลชาย ติดตามเชียร์ติดตามชมนักกีฬาที่ท่านชื่นชอบ ทีมที่ท่านชอบ และเชียร์ทีมชาติไทยในแบดมินตันชายเดี่ยว ลุ้นเหรียญรางวัลเหรียญทองด้วยครับ มีหลายช่องทางให้แฟนกีฬาได้ติดตาม ช่องทีวีมี PPTV HD 36 ช่อง 7 HD ช่อง MCOT TV และช่องออนไลน์ต่างๆ มี True Vision True Sport T Sport True ID AIS Play และช่องทางในต่างประเทศอีกหลายช่องทางนะครับ อย่าลืมติดตามชมติดตามเชียร์ Olympics ปารีสฝรั่งเศสด้วยกันลุ้นนักกีฬาไทยในแบดมินตันชายเดี่ยวด้วยกันนะครับ เชียร์กุลวุฒิมาแน่ๆ 1 เหรียญ แล้วพบกันครับ